จบจบกันไป ไอ้เรื่องยิงงยิงงานเออค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ถามว่าตรงปกอ่ะมันมันก็มีแหละ ก็รู้ๆกันอยู่ ไม่ใช่มีแค่นี้คนเดียวมันก็หลายๆคนมันไม่ได้มีใครแกล้งอะไรใครหรอก
เออ
ถามไม่ได้หาเรื่องถามเฉยแต่คุณมายี่มันจงใจจะหาเรื่องกันแล้ว
เออก็เออจงใจแหละ
แล้วมึงอยากมีไหมล่ะ
เออ กูหาเรื่องเออกูหาเรื่องก็ได้
เรื่อง
แล้วมึงอยากจะมีเรื่องปะล่ะ
อยากมีไหมล่ะ
ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณเลย
น้องกูแล้วมึงทำไมอ่ะ
พี่เขาไม่อยากมีหรอกครับ
ไอ้เหี้ย
มึงออกมานี่ดีว่ะ
พี่เขามีภาระครับ
มึงโตไอ้หน้าเหี้ยเตะเหี้ยแก่เลย
มึงมันแก่กะโหลกกะลารู้เปล่า มึงแก่แต่
อย่าอย่าใช้
อย่า
อายุ
คำพูดนี่เลย
แก่อย่าแก่แต่อายุไอ้เหี้ย
แม่อายุ
อย่า
มึงมันแก่แต่อายุ
เหี้ย
แต่มึงเรียกแก่กะโหลกกะลา
นี่มึงก็มึงเปิดหน้าอยากเห็นหน้ามึงว่ะ ไอ้เหี้ยมึงเด็กคนที่ไหนวะ
ที่นี่แหละคนที่นี่แหละ
มา ที่หน้า
เกิดที่นี่เลยเนี่ยตรงนี้เลย
เด็กก็เดินมาตรงนี้เด็กเกิดตรงนี้
มาดิมึงออกมาดิดิ ออกมาดิดิ เดินออกมาดิ
นี่ถ้าจะว่าผมไม่เกี่ยววัดตัวตัวผมเลยนะ
นี่มึงกับกูนี่
นี่กูนี่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่
หน้า ออกมาดิมาออกมาดิมา
ไม่เกี่ยวไม่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ อย่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
ดูดิ
เฮ้ยหน้าลุงไล่ผักเลย
ได้หญิงทำทำไมได้
จะเอาอีกไหม
มาว่าเนี่ยปล่อยพี่หวย
แจ้งหัวมาเลยกูไม่ยอม
เดี๋ยวไอ้นาย
ครับ
แล้วมึงลงไปอ่ะไม่ลงตัวตัวมันล่ะ
ผมรู้มันไม่
ใจเย็นพี่ไม่เอา
กล้องใครทำวะคนไหนวะ
ไม่ใช่ตัวเอาหินเอาหินเคลี้ยงอยู่ไหน
มึงโทรแจ้งตำรวจดิเฮ้ย ไปเลย ไอ้ มาเร็ว โทรแจ้งตำรวจดิ โทรแจ้งตำรวจดิเฮ้ย เฮ้ยโทรแจ้งตำรวจถ่ายคลิปไว้ดิ เหี้ยไม่วิ่งแน่พวกมึงอะ ถ่ายคลิปไว้ดิเฮ้ย ถ่ายคลิปไว้คนเยอะเลย มาใหม่